ของหวาน
โอ้ วันนี้วันนี้เดินทางมาจากมุกดาหารนะกง อยู่ที่ มุกดาหารมีเต็กกาไอ้ มีเต็กกาไหม
ทำงานอะไร
นะ อืมนอนนี่นอนนี่มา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 นั่งนี่นะมานั่งนี่นั่งนี่
บน เซียน เผา
ปลดหนี้
ปลดหนี้ ไป ซิโก ข้าว ข้าวสาร ยี่สิบห้า
อืม
เอาห้าสิบถุง ที่ สุสาน
หงกัง
จุ้ย
อ่า
ที่เมืองจีนครับสุสานที่เมืองจีน
อ๋อ
ปีหน้า
เดี๋ยวเนี้ยครับ เดี๋ยวเนี้ยครับเดี๋ยวเนี้ยครับ
หงกังหงกัง ห้าสิบ
เดี๋ยวเนี้ยครับไปเกิดมาเดี๋ยวนี้
รู้แล้วหงกัง
ขาย
ขาด ขอบคุณ
ขอบคุณ
แม่มือจ้ะ แม่มือ ไม่มีอะไร เชิญจ้ะมาครับ ผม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 
อื้อหือ
เอารูปหัวแล้วก็ออก เอารูปหัวแล้วก็ออก เดี๋ยวเสร็จก่อนค่อยมาบนค่ะ
ไข่
เดี๋ยวเชิญออกด้านนู้นเลยค่ะเดี๋ยวเชิญเข้าไป
เอากลางกลางดีๆหน่อย
ไม่เห็นหน้าไม่เห็นหน้า
ผมจะเห็นหน้าพระอาจารย์
กลาง
ไอออกกลาง
เอาบ่ ไม่พระอาจารย์ ถูกแล้ว
ขายบ้านครับเท่าไหร่ครับ สามสิบหกล้าน
สามสิบหกล้านซาโชยหลักแปะบวง
ถอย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  ปี ชื่อ ชื่อเจ้าของชื่ออะไรครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
ใช่ที่จะขายคนไหน
พี่นักษัตริย์ครับ
ปีเกิด
บน ดำ ขาว แพง
เพลง
เพลง
สามร้อยหก
สามร้อยหกสิบ โต๊ะ สามสิบหก สุรา ไม่ ต้อง เอ้
ไม่ต้ม
ไม่ต้มสุราไม่ต้ม
ไม่ต้ม
สิบ
สิบ
ไห
สิบไห
สี่สิบ
ไอ้นั่นเนี่ย
สี่สิบ
กุใช่ไหมเขาเรียกอุใช่ไหม
สี่สิบไห
อะไรไม่ต้ม
ยาสูบ สี่สิบ ตับ
คอตตอนเหรอ
ตับตับ
ขยับครับขยับครับ
มันตับมัน
ก็คอตตอนนั่นแหละ
คัตต้น สามสิบหกล้าน
หนึ่ง
ครับผม
เชิญครับขยับเลยครับพี่
เดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยบนค่ะเดินออกไปเลยค่ะเดินไปข้างนอกเลยค่ะเดี๋ยวน้องเขาเดินต่อไป
หน้าพระอาจารย์
เชิญครับ เชิญครับ
เปิดหน้าปก
สามสิบหกล้าน
เชิญครับ
ครับเยี่ยมครับ